สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ เห็ดในอยู่ในกินครับพี่น้องมาหอดแล้วครับ
โอ้ ดับอยู่วันนี้ดับอยู่เนาะดับอยู่นี่แล้วเนาะ
อ่าตำปอกปอกกันตำข้าวครัวครับ ทีมงานนี่ครับโอ้ ลาบหมูเอา นี่หั่นมาเฮ้ยใช่เอา หั่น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 แล้วก็มีบางตัวเล่าเสียมาฝักถิ่มตรงนี้
คือจังมืออยู่พยาสตาร์ทจนใจใหม่
อื มต่อเจ้าไหม อืม ดึงทีเดียวเลยไหมยังยังมาดึงจวดไปเลยเออ
บอกแล้วอย่าเลื่อยอย่าเลื่อย
อืม เออ
เอ้ามันยัง
ว่ะ <laughs> อย่างกันเลย
ใบไม้
เออ
ใบบักกูดแห้ง
หาเอาเป็นเสียงก่อนไหม
เอา ถึงก่อน
เออหั่นหั่นเสียงเป็นเสียงเป็นเสียงเราจังซอยเราจังฟักก็เลยพอเออเหนียวมีทองเขานี่
อ๋อ
อืม มึงเดี๋ยวมันจะบาดมือจะคว้างกระดิ่มนี่ อืม
หมุนกับหมุนเด้อพัดลม
อืม มาเห็ดมันบ่เป็นต้องหัดเห็ด
กว่าเนี่ย
อืม เออคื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 อเขาท่าเอากระปุกใส่นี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 ่กระปุกอ่ะ
ยังดอกข้อยบ่เคยเฮ็ดจัก
อืม
ห้ามจามนะครับ
เอาไว้ก็ต้องหัดเห็ดด้วย อันนี้ก็ลอกออกเด้อเออหั่นกัน
ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ เฮ็ดแต่
ออกตัว ออกตัวที่ไฟไฟแดงนี่กระโดดจ้องจ้องกันมาเลย
อิหยังก่อ ต้มไก่
อืม
จั่งซั้นต้มไก่
ฮะ
อืม
ขัว
มา
ไฟแดงหนาเลี้ยว
หนูขัวหนู
มาไทย
กระโดดจ้อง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 เลย
จั่งซี้
ก็คือดอกบ้างเพราะเป็นจะได้กินไง
มา
อะไร
เอาครับ
ที่ตีคู่แล้วเส้นเลือดสามคันได้ไหม
เบิ่งพ่อครัวเฮ็ด ลาบหมูครับอันนี้
บอกกล้าเหยียบเขาเร่งไงไหม
อืม
กระโดดจ้องจ้องจ้องเลยสีดับแน่ประดับแน่
พี่เขาก็ได้
อันนี้
เขาแล้ว
ไม่กล้าขึ้น
เจอเขาขึ้น
อย่าลืมเก็บมาไหนเขาไปทางไหน
ขี่ลอยท้ายไปนะ
ช่างผิด
มันต้องใส่นี่เลยใส่เทอร์โบ
ไปทางไหนขึ้นเขาหัวเราดิ
ออกไปแล้วนี่ดิ
นะ
ออกไปบ่รับบ่รอดไปหา
ไปทางไหนขึ้นเขาหัวเราดิ ฉันก็เรียนอ้อมไป วังหน่อยกว่านี้
บอกว่าอันนี้อันนี้คุยกันแตะก่อนแล้ว
บินหมดดี ดีก็ไปทั้งคุณ
เขาก็เลยมาหา
แมนทางคุณเนี่ย
ทั้งคุณท่ารถลงคันเดียวนี่
เฮ้ยไปมัวดูได้บอกอาหารมีไว้น่าดีดิ
จบเกมเลยล่ะ ไปไปคัดจะรู้อยู่ทั้งเขาเห็นเลย
บอกก่อน มันจำเป็นจะไปได้หันมีกัน
เราประกาศแล้วดิ
นะเออมันจะเป็นด้วยไปนางเลยหันมีไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าไปที่ตรงงานโดยโดยใหญ่อืม
ถ้าเขาไปหลังจาก
อืม
นั่นเครื่องชั่วโมงมันก็อาจจะมีคนกักไว้อยู่รถอ่ะเกิดมันเขาไป
อีเละ ถามโม่นี่ เขาจะมักก็จำเป็นหรอกไปอยู่หลังหันมี ไม่ใช่เขาก็มัก
เขา
ว้านี่เขาไปอันนี้สิ
ไม่ได้ไปเขา ไม่ได้ว่าเมื่อกี้คนก็เปิดประตูอยู่
บ่ได้ไปจอบผู้สาวอยู่หันมิก
เอากระเบื้องในเปียงอะไรอีหยังเนี่ย ย้อนเพิ่นบ่เข้าเห็นบ่เห็นน่ะ
เนี่ย
เขาประกล้านอนหรอมั้งเมื่อกี้เขาเปิดประตูอยู่ได้หรอ
อุ้ย เบิ่งนั่นน่ะนะ
ไปรวด
หลังบักใหญ่นั่นน่ะ
ไปเลยมันมาของแอร์ปะ
คอแห้ง ก็ครัวก็ครัว
ขัวเขาครับขัวเขาแล้วเขาขัว
ขัวเขาครับ นี่ครับกำลังฟักครับ
เสีย เสียดังไปเลยล่ะ
ฟักนะครับ
กำลังฟักหมูครับ
เดี๋ยวก่อนนั่นไป
โอ้ย หาแบบนี้
เห็นว่าไปกับเราอยู่หม่องไฟอยู่หม่องซุ่มไฟวัด หันเดี๋ยวจอดมันนี่หันหาของจอดยังของจะจอด
บกวนดอกบ่นายกนายกเพิ่นว่า เออหมอลำบ่ได้มา
โอ้หลวงพ่อ
เพิ่นว่ามามาขอพักแน่ว่าซั่นเพราะอยู่บ้านแกบ่มี บ้านแกบ่มีก็เลยขอ พักวัดเนี่ย
งานนายกสิครับ
เอองานบ้านนายกเพิ่นนี่ประจำทุกปีมัน ผมบ้านนายกเพิ่น เพิ่นว่าบ่มี
นมัสการครับหลวงพ่อ
อีหยังอีก บ่บ่ให้พักที่ไปไล่ไปไส ให้พักนั่นแหละ
ครับผม
เฮ็ดควบได้กันกับเอกเฮ็ดกันแล้วกัน
ผมเคยมาสอบอยู่นี่อยู่เด้ครับหลวงพ่อ
ฮะ
สองเที่ย
มาสอบอยู่ไส
อยู่วัดรัตนชมพูนี่ครับ
เอ้าโตอยู่ไส
เขาแก้วเสด็จครับ
อ๋อเอ้าไปอยู่หยังกับนี่
อันนี้ก็ครับ
ไปอยู่กับหมอลำบ่
ครับผม
สอบได้บ่
สอบได้อยู่ครับ
ได้นะเอกเด้อโท
โทษครับ
โอ้ได้แค่นั้นแหละ
<laughs>
โอ้ แสดงว่าดูจักทีเราไม่ได้มันมาสอบอยู่นี่นี่นั่งสอบอยู่นี่ โอ้บ่เป็น ว่าสองร้อยคนบ่นี่
ก็
พ่อบ่
ครับ
โอ้ยอาหารหน่อยๆบ่ว่ากันเองเนาะ บ่บ่บ่ว่ากันเองอาหาร
ว่ามันเป็นอาหารคั่วกลางครับผมอยู่รถกระบะตอนนี้ก็อยากกินเองครับเฮ็ดกินเองครับผม เจ้าคณะ
แม่น
เจ้าคณะอำเภอกบิน
เจ้าคณะอำเภอครับ เขายังมาตากินอีกแล้ว
ลาบหมูแซ่บๆครับนี่ครับโอ้ยสุดยอดเลยครับ
สุดยอดเลยครับ
หมูสดๆครับ เนื้อสดๆกินน้ำได้แซ่บมันครับ
ซื้อมามาเท่าไหร่นะเกือบ
สามร้อยครับ
อืมโอเค
ครับผม
เจอกันได้เลย
ฟงละฟงละ
เขาเมียนเด้อ
อืม
น้ำมันนี่ละลาดดิ พอจะเปิดให้
เออพี่น้อง ปากแหลกไหลมันบ่นั่นครับเราจะเอา ไทยมันพันเนี่ยจูอะไรมันสีแดง
มันสิแดงแปดพอดวะ
เออมันสีแดง ตุ่มเอาอันพันเอาไปเร่งมันสีแดง คลิปมันสีแดง คือบ่ผักคือบ่ผัก
อ่าครับผม
บักผักก็ใช้บักผักอ่ะเคยเห็นพญานาคที่ใส่กับงานที่ใส่บักผักบักผักวะ
บอกปากไปเลย
บักผักก็บักผักวะงานที่ใส่บักไอ้ไม่หนีเลย
โอ้ดูดูหน่อย
เออบักผักบักผักนะ
โอ้ดูจะดูไร
บักผักไปใช้น้องโอ้ยอันนั้นยวน กุดบะ โอ้แมนยวนนั่นยวน กุดไอ้ไล่นี่งาน
อ๋อฟังเนี่ยนี่ฟังเนี่ยนี่ได้กินกาแฟป่ะเนี่ย
สุทิน นะ
มาคือเดี๋ยวเนาะ
เออ ต้องบอกไป
ร้อนต้องกันจะบอกว่ามันจะฟ้องผมเลย
เออ ยังไม่รู้สิยัง
ซ้อมไปซ้อมเรา
เอออาจารย์บุตรล่างมองเขาวัดเนี่ยมองเขาไปตากฝน เล่าเขา
อันนี้เด้อ
สาย สายเอาให้แล้วคุณเท่าเนี่ย
เอาให้และดิ
เออของข่อยด้วยหัวทันว่า พอถ้าพูดจากเดียวว่าเขาจะของเสีย กี่บาท ล่างมองเขาขึ้นหลายคนล่างมองเขา ก็ผ่านที่เราก็เลยเดี๋ยวมองเขา
หยุดก่อนหยุดก่อน ทางอาทิตย์อ่ะ
เจ็ดนาทีครึ่ง
โอ้ย
ก็หมอน้อยน้อยในมันใครได้เว้ยไม่ได้ล้างหมอน้อยนอกก็ไปล้างไป
ไทยแบบจุน้ำมันต้องตอนปรุงน้ำตัว เจ็ดนาทีเลยดิ
แม่น
จะได้กับล้างโทรศัพท์เลยเสีย
เจ็ดนาทีได้ แล้วสิบนาทีรถไฟคลิปนี้
มาเร็ว
<laughs>
หยุดไปเลย ครับพี่น้อง เออเคียงเอาครับขอบขัวขัวหอมๆพี่น้องนี่ เอาพี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม
หน่วยอื่นเนาะ
บ้านนั้นเห็นได้กินเนาะครับบ้านนั้นครับ
ฮะ
โอ้บ้านนั้นตบมือมานี่ลาบหมูครับพี่น้องโอ้ <laughs> ครับแต่ว่าบ้านนี้เห็นยังกินหมูบ้านนี้
พูดถึงเล่นแต่นี่ไปหน้างานเขาน่ะมันไปได้อยู่แต่ว่าไปขึ้นว่ามันขึ้นเขาก็บิน
เอาพี่น้อง โอ้วันนี้ครับใกล้เอาพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตาม
ขันเมื่อยกับมืออื่น
ขอบคุณทุกการรับชมชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
ทีนี้ เออทีแรกว่าตุ้มรอลงอยู่บ้านรอตามหัวแต่